สวัสดีค่ะเด็กๆพบกันในหมวดคณิตศาสตร์นะคะ วันนี้นะคะครูเก๋นะคะ มาให้เด็กๆนะคะ ได้วงกลมตัวเลขกันค่ะ วันนี้เราจะเรียนรู้เลขหนึ่งถึงสามสิบกันค่ะ นี่ค่ะเด็กๆอ่านี่ก็คือ ปฏิทินนะคะครูเก๋ก็ นำมาประยุกต์นะคะให้เด็กๆได้เรียนรู้กันนะคะ มีเลขหนึ่งถึงอะไรคะหนึ่งถึงสามสิบเอ็ดนะคะเด็กๆวันนี้ อ่ะเราก็มาดูตัวเลขและวงกลมกันเลยนะคะ ตัวเลขแรกของเรานะคะครูเก๋ให้เด็กวงกลมที่เลข เจ็ดค่ะ เจ็ดอยู่ไหนนะ จืด นี่ใช่แล้วค่ะเด็กเลขเจ็ด วงกลมเลยค่ะ อ่ะต่อไป เลขอะไรดีนะ สิบสองค่ะเด็กๆเลขสิบสอง เด็กๆช่วยครูเก๋หาได้ไหมคะ สิบสองมีหนึ่งกับสองอยู่ตรงไหนนะ ว้าวเจอแล้วค่ะตรงนี้นี่เองนะคะ เราก็วงกลมเลยนะคะ อ่ะต่อไป เลขอะไรดีคะ ยี่สิบสามอ่ายี่สิบสามมีอะไรคะ มีสองกับสามอยู่ตรงไหนคะ จืด สองกับสามอยู่ไหนนะ อุ้ยเจอแล้วค่ะอยู่นี่นี่เองค่ะเด็กๆแล้วก็วงกลมค่ะ จุ๊บต่อไป เอ๊ะเราจะเอาค่าเท่าไหร่ดีคะ เก้าค่ะเด็กๆเก้า เรามาหาเลขเก้ากันค่ะเลขเก้าอยู่ไหนคะ อ่ะนี่เองค่ะเลขเก้า เอ๊ะต่อไปเราจะจำนวนเท่าไหร่ดีนะ ยี่สิบแปดค่ะเด็กๆยี่สิบแปด ยี่สิบแปดอยู่ตรงไหนนะ ยี่สิบแปดมีเลขสองกับแปดนะคะ ตรงไหนนะคะ อ่านี่เองค่ะ สองกับแปดนะคะ อืม ค่ะ อีกสักจำนวนนะคะเด็กๆจำนวนเท่าไหร่ดีคะลูก สี่ค่ะเอาเลขตัวเดียวไปเลขสี่ จืด นี่ค่ะเลขสี่ของเรานะคะ ค่ะเด็กๆก็สามารถฝึกกับตัวเลขตัวอื่นได้นะคะลูกค่ะ ค่ะวัตถุประสงค์ของกิจกรรมนี้นะคะก็เพื่อให้เด็กๆนะคะ ได้รู้จักค่าตัวเลขนะคะ แล้วก็เด็กๆก็ได้สังเกตและวงกลมค่าตัวเลขที่คุณครูได้บอกไปนะคะ